สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเนาะค่ะ เป็นคลิปที่ 3 ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชค แม่ลิ้ว อาจารย์ไสว ตาปากน้ำโพ เลขเขาฝากมา แล้วก็สุดใจพารวยเนาะค่ะ ฝาก FC ทางช่องเข้ามาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ คอมเมนต์ให้แม่เพ็ญและทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อเนาะ กะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ แม่เพ็ญก็ขอฝากสินค้าไว้กับ FC ทางช่องด้วยเนาะค่ะ สินค้าทุกตัวผ่าน อย. หมดนะคะ FC บ่ว่าจะเป็นอาหารเสริม ยาบำรุงสายตาเนาะ 12 บีออยพลัส แล้วก็แคลเซียม ยาบำรุงแก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแข้ง ปวดขา แล้วก็ครีมแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ ชุดสบู่สีส้ม ส่วนสบู่สีขาวเนาะ จะเฮ็ดให้หน้าเด็กนุ่มนวลดูอ่อนกว่าวัยเนาะค่ะ ส่วนครีม ครีมจะเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเนาะค่ะ หนึ่งชุด 1,250 บาท ส่วนครีมกันแดดผสมรองพื้นเนาะค่ะ ก็หนึ่งหลอด 300 บาทนะคะ ของไร่จิตภักดีค่ะ FC นี่ค่ะ สินค้าฝาก FC ทางช่องอุดหนุนช่วยแม่เพ็ญด้วยเด้อจ้าเนาะค่ะ ฝากสินค้าแล้วค่ะ ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มนำแม่เพ็ญเนาะค่ะ ทักไลน์มาได้ค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้ก็ได้เนาะ หรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้ เบอร์ที่แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้ทักไลน์มาสั่งของ หรือว่าจะเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มาได้เนาะ ผู้ใดที่สแกน QR code บ่ได้ก็ทักไลน์มาเอาค่ะเนาะ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็ทักไลน์มาค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ วันนี้ได้มาฝาก FC ทางช่องแล้ว ลาวพัฒนาเนาะ แต่ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้ค่ะ ก็มาเบิ่งผลงานของแต่ละเซียน แต่ละอาจารย์กันก่อนค่ะ ผลแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาเนาะ เลขหกตัวออกที่ 761493 เลขห้าตัว 61493 สี่ตัว 1493 สามตัวบน 493 และสองตัวบน 93 ส่วนสองตัวล่างก็คือ 14 เนาะค่ะ FC เอานี่เนาะค่ะ มาเบิ่งเจ้าแรกค่ะ เลขเขาฝากมางวดที่แล้วให้มาวิ่งรูด 6 กับ 7 ค่ะ บ่มานะคะ 6 กับ 7 ไปอยู่ข้างหน้าเลขหกตัวนะคะ 76 นี่ค่ะ ข้างหน้าเลขหกตัวตรงๆเลยเนาะ 76 ค่ะ งวดนี้เอาใหม่นะคะ FC มันต้องอยู่ข้างหลังแหละเนาะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูด 2 นะคะ บ่เข้าเนาะค่ะ วิ่งรูดบ่เข้าค่ะ แต่ว่าเลขวินมาด้วยกันก็คือ 93 นะคะ เลขวินก็มาด้วยกัน เลขวินหกตัวเนาะ จับคู่ชุดเน้นบ่เข้า เข้าแค่ชุดเลขวินนะคะ ส่วนของแม่ลิ้วให้มา 2 กับ 8 บ่เข้าเนาะ กะชุดเลขเด่นเลขวินของเพิ่นก็เข้าที่ 93 คือกันค่ะ จับคู่ให้ก็บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพ 7 กับ 0 ค่ะ งวดที่แล้วบ่เข้าค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ 49 94 มันออก 93 เนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวให้วิ่งรูดบนล่าง บ่แม่นวิ่งรูดค่ะ เลขวินห้าตัวก็คือ 9064 บ่มี 1 แล้วก็บ่มี 3 ก็เลยจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เลข 9 ก็มา 4 ก็มาแล้วเนาะ แต่ว่าบ่มี 1 กับ 3 อยู่ในนี้ก็เลยบ่เข้าค่ะ ส่วนของสุดใจพารวยวิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะ มาตัวรองก็คือ 9 งวดที่แล้วสุดใจพารวยเน้นให้ที่ 8 8 บ่มาค่ะ มา 9 ค่ะ เอา ได้แล้วค่ะ ผลงานของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ลาวพัฒนาเนาะ งวดที่แล้ว มาเบิ่งของมื้อวันที่ 7 มิถุนายน 2567 มื้อนี้กันต่อเลยค่ะ เจ้าแรกค่ะ ลาวพัฒนา อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 จับคู่ให้ 28 37 28 82 เนาะ ชุดเน้นเนาะ ชุดเน้นสี่คู่ค่ะ 28 82 37 73 38 83 39 93 ชุดเลขวินห้าตัวก็คือ 2 3 7 8 9 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้ว อาจารย์ต้อยนำโชคเพิ่นว่าเลขเด่นมี 2 กับ 3 แต่เพิ่นให้ตัวเดียวก็คือ 3 เนาะ งวดนี้เพิ่นก็เลยให้มาสองตัวคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วจับคู่บ่เข้าเนาะ เลขชุดเลขวินมาอยู่ค่ะ ก็คือ 93 เนาะ งวดนี้ก็ได้มาแล้ว วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 28 82 37 73 38 83 93 39 เนาะ เลขวินก็จะมี 2 3 7 8 9 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้ว ลาวพัฒนาแม่ลิ้วงวดนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 เลขเด่นมี 0 1 4 5 8 9 เนาะ เลขเด่น 6 ตัวมี 0 1 4 5 8 9 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวมี 15 18 45 48 และ 49 เนาะ แล้วก็ชุดรอง 24 59 90 กันเบิ้ล 11 44 และ 88 ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วให้มา 2 กับ 8 บ่เข้าเนาะ ชุดเลขเด่นมาด้วยกันก็คือ 93 เนาะ นี่ค่ะ บ่เข้าค่ะ งวดนี้ก็ให้มาใหม่แก้มือใหม่ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 เนาะ แม่หลิวให้มางวดนี้ เลขเด่นก็จะมี 0 1 4 5 8 9 เลขชุดเน้นก็จะมี 15 18 45 48 และ 49 ชุดรอง 24 59 90 กันเบิ้ล 11 44 และ 88 ค่ะ ได้แล้ว FC ทางช่องมาแคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ของอาจารย์ต้อยนำโชคและแม่หลิวจ้า นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว งวดนี้อาจารย์ไสวให้มาเลขวินมี 5 ตัวคือเก่า 0 1 2 3 5 วันนี้อาจารย์ไสวมักเลข 0 กับ 1 ค่ะ FC เนาะ เพิ่นก็จับคู่ออกมาให้ได้เนาะ มี 01 แล้วก็ 13 15 เฉพาะเลขที่อาจารย์ไสวจับคู่ให้จะคือที่แม่เพ็ญวงกลมให้เด้อ ส่วนตัวอื่นๆ จะแม่เพ็ญจะจับเลขชุดวินให้มาครบทุกตัวเลยเนาะ นี่ค่ะ มักตัวใดเลือกเอาเนาะ ไปเทียบใส่หลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์เอาค่ะ ก็มี 01 03 02 0 เอา 03 คือมีสองเทื่อละบาดนี่ โอ้ ขอโทษค่ะ FC เขียนหลายเทื่อแท้ สมพอมันหลายคู่ละเนาะ หักออกตัดออกตัวเนาะค่ะ FC เอาตัดออกคู่หนึ่ง 03 02 05 13 15 23 25 แล้วก็ 35 เน้นไปที่ 01 13 และ 15 เนาะ ส่วนงวดที่แล้วของอาจารย์ไสวให้มา 5 ตัวมีอยู่ 9 กับ 4 เนาะ แต่ว่าบ่มี 1 กับ 3 เนาะ ก็เลยจับคู่บ่เข้าค่ะนี่ งวดนี้ก็เลยแก้มือใหม่เด้อเนาะ ให้มาเลขวิน 5 ตัว 0 1 2 3 5 จับคู่ 01 03 02 05 12 13 15 23 25 และ 35 เน้นไปที่ 01 01 และ 13 15 ค่ะ ได้แล้วเนาะของอาจารย์ไสว ก็มาต่อที่เลขเขาฝากมางวดนี้ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 8 7 กับ 8 ก็จับคู่ 3 ตัวมี 879 889 2 ตัวบนล่าง 78 79 88 และ 89 เด้อค่ะเนาะ ค่ะ ส่วนงวดที่แล้ว เลขเขาฝากมาให้มา 6 กับ 7 ไปอยู่ข้างหน้าเลข 6 ตัวเนาะ งวดนี้เอาใหม่ค่ะ FC งวดนี้เลขเขาฝากมาก็ให้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 จับคู่ 879 3 ตัวบนเนาะ 889 2 ตัวก็คือ 78 79 88 และ 89 เด้อค่ะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอเอานำกันค่ะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ของอาจารย์ไสวและเขาฝากมาเนาะ วันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพ วันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 เนาะ 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 3 ตัวบนให้มี 150 2 ตัวก็คือ 10 15 50 80 83 10 13 เนาะ ส่วนงวดที่แล้วของตาปากน้ำโพ ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 0 เนาะ บ่เข้าค่ะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ บ่เข้าค่ะ งวดนี้ตาให้มาวิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 จับคู่ 3 ตัวบนก็คือ 150 2 ตัวก็มี 10 15 50 80 83 10 แล้วก็ 13 เนาะ นี่ค่ะ 10 ตรงกับของอาจารย์ไสว 50 ก็ตรงกับของอาจารย์ไสว แล้วก็ 15 13 เนาะ ตรงกับของอาจารย์ไสวเบิดเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาตามนี่ค่ะ ได้แล้วของตาปากน้ำโพ ก็มาต่อที่ของสุดใจพารวย งวดนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 9 เม็ดเดียวเนาะ ลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 9 เม็ดเดียวค่ะ เลขวินก็จะมี 90178 เนาะ จับคู่ 91 97 98 01 07 08 17 แล้วก็ 18 เน้นที่ 91 เม็ดเดียวเนาะ ส่วน 3 ตัวบนก็จะเป็น 791 เม็ดเดียวเนาะ นี่ค่ะ ของสุดใจพารวยงวดที่แล้วให้วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะ มาตัวรองก็คือ 9 ตัวเน้น 8 บ่มาเนาะ งวดที่แล้วเนาะ ก็บ่เข้าค่ะ งวดนี้ก็เลยให้มา 9 เม็ดเดียว วิ่งรูดบนล่าง เลขวินมี 5 ตัว 90178 เนาะ จับคู่ 91 97 98 01 07 08 17 18 ส่วน 3 ตัวบน 791 เม็ดเดียว เน้น 2 ตัวก็คือ 91 เม็ดเดียวเนาะค่ะ FC เอาแคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาของสุดใจพารวยและตาปากน้ำโพวันที่ 7 มิถุนายน 2567 กันเลยเนาะ วันนี้แม่เพ็ญขออวยไส้ให้พร FC ทางช่องเฮงเฮงรวยรวยปังปัง ขอให้แตกสามตัวบน สองตัวล่างเนาะค่ะ ให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย หยิบจับคู่ใดอาจารย์ใดไปซื้อก็ขอให้ถูกให้ปังกันทุกคนเด้อค่ะ แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ที่ FC มีให้ทุกๆวันเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณเซียนทุกๆเซียน อาจารย์ทุกๆอาจารย์ ที่ให้แนวทางมาลงทางช่องน้องคำแพง channel ทุกๆวันค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวแล้วก็ชีวิตของเฮาแต่ละมื้อแต่ละวันก็แล้วกันค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ